อ่าคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะหลายๆคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับต้องฟังให้ดีนะครับผมเองเนี่ยเป็นมาแล้วอาการเนี่ยมาหมดนะฮะท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟิร์มีลมเยอะขับถ่ายยากแสบร้อนบริเวณหน้าอกกลืนอาหารลําบากนะฮะแล้วก็มันเหมือนกับมีก้อนข้อเหนียวเลยมันติดอยู่ที่คอตรงนี้นี่ยตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นผมเองเนี่ยก็หันมาใส่ใจตัวเองนะครับกินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอออกกําลังกายนะครับที่สําคัญ ผมเองเนี่ยมีตัวช่วยนะตัวช่วยนั้นผมบอกเลยมันคือ GRD คุณเอกสวัสดีครับ,สว,ส,รบสวัสดีครับพี่หนุ่มครับถ้าเราไม่จัดการให้ถูกต้องน้ำมีแต่เลื้อยลังมากขึ้นต้นเหตุ3เรื่องด้วยกันครับเรื่องที่1ก็คือเรื่องของระบบ ย่อยอาหารยิ่งถ้าเราทานอาหารแล้วระบบย่อยไม่ดีครับลมจะยิ่งเยอะครับนะครับก็ตีขึ้นมาอันที่2ครับเรื่องของระบบขับถ่ายถ้าเราท้องผูกถ่ายไม่สุดลําไส้แปรปรวนนะครับลมก็ยิ่งเกิดครับก็จะเป็นแก๊สมันก็จะยิ่งดันเอากรดเนี่ยขึ้นมาอีกใช่ครับมากัดเนี่ยนี้เราแสบร้อนหมดถูกต้องครับยิ่งหนักเลยนะครับอันที่3ครับสุดท้ายเลยคือเรื่องของความเครียดถ้าเราจัดการเรื่องของอารมณ์ความเครียดคิดมากย้ำคิดย้ำทำไม่ได้นะทั้งหมดที่พูดมาจะยิ่งดุนแรงขึ้นแล้วต้องทำยังไงจึงเป็นนทีี่มาาาของกรรพัััฒผลิตภณฑ์ดคบ เราพัฒนาจนมั่นใจมากๆว่าสามารถจัดการได้จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากโสมไซเบียขิงผักใบเขียวแอลเมทิโอนินเปปเปอร์มินสเปียร์มินและสุดท้ายครับน้ำมันดอกทานตะวันครับาจากสากรสกัดเหล่านี้นะครับจะเข้าไปฟื้นฟูระบบการทํางานของกระเพาะอาหารให้ดีขึ้นครับแค่น,นั้นเองง่ายๆหลักของมันโผบางทีมันเลอไม่ออกหายลมไม่ออกก็เนี่ยจ r d ดีครับผมง่ายๆแค่นั้นเองใช่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนเม๊นึงเลยคือผมบอกผู้ชมเลยผมเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์แบบนี้นะ GR อดีอย่างนี้นะฮะเรากินก็คุณก็ี่ะ นี่การนี้ฮะวันนี้ขอบคุณมากนะคุณเอครับขอบคุณครับขอพี่หนุ่มมากเลยครับอ้าวนะฮะใครอยากที่จะสบายท้องหน่อยนะครับก็อย่าลืมหาชินะฮะเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ